ถามคุณหมอด้วยเมื่อสักครู่นี้น้องสาวของเราบอกว่าโอ๊ยสมัยนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่หนุ่มๆที่เล่นดนตรีเก่งเนี่ยทำไมถึงได้มีเสน่ห์จังเลย
อืม
ผู้หญิงทุกคนชอบดนตรีทั้งนั้นชอบมากหรือชอบน้อยเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าผู้หญิงเนี่ยสมองซีกขวาพัฒนาดี
ครับ
สมองซีกขวาสมองเกี่ยวกับจินตนาการ
ครับ
นั้นผู้ชายมานั้นมันเข้าจุดนั้นพอดีเลยจุดที่เขากำลังเริ่ม bright idea อะไรทั้งหลายแล้วเพลงเนี่ยมันเป็นการสื่อสารโดยไม่ต้องพูดนะ
ครับ
ถูกไหมแล้วคนก็จะชอบเพลงแบบนี้ชอบเพลงแบบนั้นก็แล้วแต่คนที่มาจะเป็นกลุ่มไหน
ใช่ฮะ อืม
เพลงนำไปได้ทั้งนั้นเลย
อืมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณน้องที่ส่งคำถามนี้มาเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ก็อย่างน้องๆสอนเงี้ยนะคะ ที่เขาเล่นดนตรีกันดูว่าเขาก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดา ดูท่าทางเรียนไม่ค่อยเก่งด้วย แต่ว่าเป็นที่หมายปองของสาวๆตลอดเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าน่าจะมาจากเสน่ห์ของเขาจากการเล่นดนตรีค่ะ คือเพราะว่าศิลปะศาสตร์การเล่นดนตรีเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับต้องใจอะได้ง่าย แล้วก็เวลาเขาจับกีตาร์แสดงดนตรีบนเวทีเขาจะดูมีความมั่นใจแล้วก็ดูดูเหมือนกับมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ ก็อย่างสองคนนี้นะคะ เป็นตัวอย่างได้เลยจริงไหมคะเนี่ย
ได้ครับ อย่างเช่นไปที่ร้าน เดินอยู่ข้างล่างก็แบบยังไม่ได้เล่นดนตรีอะไรอย่างงี้
เป็นคนธรรมดาอะไรอย่างงี้
ก็ไม่มีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเล่นดนตรีขึ้นไปบนบนเวที
อือฮะ
เวทีก็มืดนะครับ เวทีก็ไม่ได้สว่างอะไรนะ
ไม่ได้
สาวๆกรี๊ดเลย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้ขึ้นมาถ่ายรูปในกอง มาถ่ายตรงหน้ากองเลย
ก็มีบ้าง
ทั้งๆที่ผมก็ยืนร้องอยู่ข้างหน้า ฮะ
โอเค
เขาก็เดินผ่านผมไปเนี่ย มันก็ยังไงอยู่เหมือนกันอ่า
อืม
ประมาณนี้
กับเราเป็นเราเป็นวัยรุ่นธรรมดากับเวลาเราอยู่บนเวทีแล้ว การตอบรับทำไมถึงจากสาวๆทำไมถึงไม่เหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะศิลปะด้วยก็ได้บางทีมันแบบดูเราเป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรามาจับไมค์ร้องเพลงและแสดงออก
อืม ได้แสดงออก อืม
เขาเห็นความสามารถเราประมาณนี้ครับ
อืม
ได้ดู
โอ้โหพี่ภูมิทำอะไรคะเนี่ย
ก็กะจะเอามาเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองให้สาวๆทางบ้านกรี๊ดน้ำลายหกเล่นบ้างน้องตูน
จ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะให้พี่ภูมิเขาเล่นดนตรีเสริมเสน่ห์ตัวเองอ่ะไม่ใช่ไวโอลินค่ะพี่คะ
ใช่ เอ๊ะไม้ไม้สีไปไหน
อันนี้กีตาร์ค่ะงั้นสร้างเสน่ห์กันไปก่อน